สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ เปิ้ล Chanall วันนี้ เอา พามาดูครับ เปลี่ยนสับท่อน รถตัดจอห์นเดียร์ครับ งานเข้าอีกแล้ว นี่ครับ เบิ่งระบบครับ ท่อนยาวครับนี่ สับไม่ขาดครับ นี่ครับ รถมีปัญหาครับ โดนละ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนสับท่อนใหม่ครับ ไม่รู้กินตอหรือกินก้อนหิน อ๋อ อันนี้คือพัดลมมันนี่ครับนี่ พัดลมดูดใบ เป่าใบออก พามาอยู่ใต้สายพานครับ ตอนนี้รถจอดสนิทแล้วครับ ดับเครื่องเรียบร้อย พามาเบิ่ง เป็นสายพานลำเลียงอ้อย นี่ครับ ระบบไฮดรอลิกทั้งคัน นี่เป็นปล่องพัดลมใหญ่ครับ โอ้ กันสับท่อนรุ่นนี้ สับท่อนรุ่นนี้ตัดเป็นต้นเลยแม่นบ่ เอารถคีบคีบรถ <laughs> เอ้ย คุณครับ มันหลุดติ มันขาดเลย มันขาดลงติ เอาบ่ออก รอติบาดนี่ รอในช่างไงติบาดนี่ เออ โชเฟอร์ขับเอง
ไอ้ชินโทรมาครับ ไอ้ครับ
เดี๋ยว
ไอ้ชินครับ
เป็นไง เบิ่งขาดอีกตัว
ไอ้ครับ
มันยังหมุนบ่ทันได้ไอ้ชิน
อีกสักครู่ อีกสักครู่
มันขัดกันเด้ มันหมุนไปคือรอบนั้นเด้
หมุนได้ มันหมุนยาก
สิยากแน่อยู่แล้ว มันห้อยเชื่อมอีกเนาะ
โอ้ จนมันบินเบิดเนาะ ถึงยังวะ
คบกันครับ
มันคบกันดิ
เชื่อมไปพร้อมเลย
สอง
ฮัดพัดลมมัน พี่น้องไง เบิ่งพัดลมมันดู
ตัวบนคือเก่าเด้
มันจะบ่พาเฮาบินพร้อมหมดเลย
บนฝั่งเก่าพร้อม
มันหนักบ่อ้วนแล้ว บ่ไปเลย ดูดอ้อยขึ้นมาหรอ
ฟังเก่า
ใบมีดมีหอยกินยังบ่
ใบมีดเป็นห้อยหัก
หัก
ใบมีดเป็นห้อยหักห้อย
หอยหักขาดบินไปเลยเหรอ
บ่หอยบินก่อนกินมันที่ตกมากันนะ
ตุ๊บ
จำต่อสิห้อยเลย
มันสิคบกันแนวใดบุ ก็ต่ออ้อยนะนี่ มันพ้ออ้อยห่างมันเลยบ่สับ อ้อยมาพ้ออ้อยห่างมันเลยตัดบ่อน <laughs> เออ โอ้ หวนไว้เว้ย ใบมีดก็หวนแล้ว อันนี้จอห์นเดียร์ครับ จอห์นเดียร์ ก็คล้ายๆ กันครับ กับคันแดง ระบบคือๆ กันครับ AE-19 รถของบริษัทครับ จอห์นเดียร์นี่สูงครับ สูง สูง สูงกว่าซุมคันแดงเลยเนาะ ใหญ่กว่าเด่นเนาะ ผู้ใดว่าจอห์นเดียร์น้อยกว่ารุ่นแดงมันบ่แม่น ใหญ่กว่ารุ่น ฮะ เออ อ้ายก็ว่าสิเอาส่ำนี่ล่ะ เอาเป็นลำเป็นลำแล้วก็รถคีบคีบขึ้นรถ เดี๋ยวสิได้เอาไปลงเอพุ่น เออ โอ้ย ดวงดีแท้ผู้ข้านี่ ไปคันใดก็มีแต่คันห้างรัดแต่เนาะ เนาะ ฮะ โอ้ สิได้
เบอร์ 35 จะก้อนหมู่พอมันนะครับ
เออ
โอ้ย แล้วสั่งซื้อห้าง
แล่นสากซื้อกับห้างเด่น เข้าไปซิมเบิ่งซื้อ ลองเบิ่งให้แล้วรถอ้าย เออ บ่ได้มาคารวะนี่ยากอยู่นั่นแหล้ว คันอ้ายเข้ามาแล้วงานเข้าไอ้อ้วนได้ มื้อเช้านี่ก็คือเลี้ยงเนี่ยกินเนี่ยกินหยังให้กินเนี่ยอย่างดีพุ่นเด้ล่ะมื้อเช้านี่ เป็นได ขี้บ่ออกอีกติ
อันนี้มีจระบี คันพุ่นพ่อจระบีเที่ยวบ่
ไส
คันแดง
อ๋อ พอ บ่พออันใดเว้าบาปเขาหลาย
บลูทูธ เมื่อใดก็ตั้งแต่อยู่ถึง ตั้งจระบี ก็บอกกันอยู่อยู่แต่ว่ามื้อแรก
อัดอยู่ เตรียมอัดให้อยู่
เอาเตรียมอยู่นี่บ่ได้อัดดอก
กับลูกพี่กับลูกน้องเนาะ ธรรมดาล่ะ
โซ่ยังบ่หยอดน้ำมันเนาะ
หยอดบ่ได้ มันมื่น อ้อยบ่ขึ้นเนาะ
บ่แม่นย่านพวกเจ้าหูหนวกว่ะ ย่าน
ย่านบ่ได้ยินเสียง
ย่านบ่ได้ยินเสียง
ฟังเสียงบ่รู้เรื่องเขาว่า โอ้ นี่เด้อครับ คันผู้ตีแม่นผู้นี้เด้อ คันเขาติดตามน้องเอ้ย อ้ายบ่ได้ว่าเด้อ อ้ายบ่ได้ว่าเด้ บักเสียแดงๆ เบอร์ 9 เด้ มันว่ามึงอะ เสี่ยวมึงว่ามึงเด้อ บ่ได้เกี่ยวเด้อ จานกอบเอ้ย เออ นั่น มึงเป็นไดเขาว่า จานกอบ
ยามมื้อแลงก็ขาของ
นั่น ยามมื้อแลงก็ขาของ ยังก็ทำงานน่ะ หลบๆ อู้ๆ เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็ค่ำนี่ <laughs> โอ้ มึงว่าพัดลมใบเทิงๆ นั่น คันเฮาไปห้อยอยู่หั่น คันเป็นอันนี้ทางเฮาขึ้นฮอดฟ้านั่นเนาะ ลอยลงๆ ไปพุ้นเด่น แฮง
ว่าเจ้าขึ้นเทิงฟ้าได้ แสดงว่าเจ้าโมซา
ขึ้นแล้วเนาะ มึงเบิ่งดู มึงเข้าไปเบิ่งพัดลมดู โอ้ย หายก่อนพัดลมฮอพุ้นตัวสร้างสิว่าแท้
วัดอยู่ วัดหยังวะที่ทองคำ วัด
จักเดี๋ยวบ่ได้ไปนำเนาะ
อันนี้ไหม หนองบัวแดงไหม โรงเรียนไหม
บ่ฮู้เนาะ
ขึ้นมอไฟแดงไปเสียงดังตับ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  แม่งรถกูยังเนาะ <laughs> เฮลิคอปเตอร์จอดสนามบอล <laughs> เลี้ยวหาแม่งรถกูเป็นยังเนาะ ตับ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  มอลง
เดี๋ยวมาจับดูเดี๋ยว
นี่ครับ ทีมงานเพิ่นสามคนครับ ซอยกันดี อันนี้ตัวเสริมดอกเบอร์ 9 ครับ เบอร์ 9 นี่แผนกตัวเสริม แผนกหอย แผนกหอย เบิกเงินเถ้าแก่ไป 20,000 ไปตีเบอร์ตองพุ้นเด้ เพิ่นบ่ธรรมดาเด้
ใช่ บัดนี้สลิปคันเขาอยู่บัดนี้
เออ
หาสลิปได้เลยเนี่ย
อันนี้ก็ฟอร์ดคือกันครับ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ ตู้แอร์ แต่ว่าตู้แอร์บ่คือคันนั้นเด้ครับ ตู้แอร์นี่ <laughs> คนละตู้ <laughs> อันนี้ตู้อบ <laughs> นี่ตู้อบ กันความเย็น กันความร้อนออก นี่ โอ้ย ระเบิงดูรถบริษัทแต่ละคันหน้าอยู่หน้าบี้เบิด เอาผู้ใดอยากได้ครับนี่ คันละ 400,000 มาซื้อเอารถ ผู้ใดสนใจครับ ปิดหีบ ฤดูปิดหีบนี่มาติดต่อทางโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวรถเด้อ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่ามันสิขาย 400,000 หรือ 700,000 กว่า 400,000 บ่มีอุปกรณ์หยังเด้ มีแต่โตรถ พอเอาตายว่าแล้วเนาะ 400,000 ไหม เคลียร์ออกว่าน เคลียร์ออก โอ้ ดีเว้ย ลูกน้องทีมงานนี่ทำความสะอาดรถดีเว้ย นี่ครับนี่ มือสอง มือแปด ซอยกันดีเทิงวะ ใบสับท่อนแล้วมันขาด มันแขวร่อนได้เนาะ โอ้ สร้างเป็นกัดอ้อยไปอ้อยมา
ปุกเป๊กปุกเป๊กเอาเลยเด้อ รถคีบเปิ้ล
ฮะ
อย่าไปใส่รถคีบ
เดี๋ยวจะไม่ได้ใส่รถคีบ คีบออกแล้ว ให้หีบไม้เขาแล้ว มึงดูพุ่นเนาะ สับท่อน
ไปลงเอง
กำลังสิอ้างเขาว่า สับท่อนคาข้อมือนี่มึงว่า มาเบิ่งหยังมันแม่นคาข้อมือระเบิดต้น <laughs> ท่อนหนึ่ง โอ้ ได้ยินดังควักคากควักคากมันแนวใดวะ อ้อยฮ้างแล้วมันแล่นดูดบ่ได้บ่ซั่นนี่ โอ้ ครับ ครับผม ยำทางซ้าย พ่อเฒ่ามันคือแล่นไปนี่อยู่ว่าหั่น เราออกไส เราไปยูเทิร์นกลับมาบ่นี่ เราไปเลย คือเรายูเทิร์นกลับมา อันนี้ฟอร์ดครับนี่ ฟอร์ด 6610 โอ้ย ยังบ่ทันได้พอเครื่องอยู่ อยู่ไปย่ำจังได๋สิรู้เรื่องอยู่ติ ไล่ไปอยู่นำลูกพี่แล้ว ไปคันใดก็ทบ ขี่ตกปองเถอะเนาะ ผู้ข้านี่ เขาสิบ่ได้ไล่ออกจากสังกัดซะบ่เนาะ อีพ่อข้อยเอ้ย ไปคันใดก็ฮ้างคันนั้น <laughs> โอ้ย รถเขาดีๆ ก็มาแกมนำเขา ให้เขารถเขาฮ้างอีกละ โอ้ ตาย เบอร์ 30 แล่นสากซื้อก็ฮ้างไหม เห็นได สิบ่ได้ไปเอาอ้อยลำอยู่ลานพุ้นเหรอ แมคโครตายอีกติ <laughs> แมคโครยกตายอีกบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย วาสนา ลูกเมียน้อย เคยเห็นบ่ครับ สับท่อนนี่
น้องผมจะขึ้นกันบ่ได้ไปติ
โอ้ จักสินอนนี่ยังละ ถ้าเที่ยวแฮงหน่อยอยู่ แฮงโอแลนได้เที่ยวหน่อยอยู่
นี่ไปซำนี่
34 35 อยู่นี่ล่ะ
ซำนี่ก็ไปแล้ว
ฮะ
น้ำหนักรถเป็นบ่
34 35 <laughs> ไปตัดอยู่พุ่น เขาบ่ได้เอิ้นแล้ว เขาเอิ้นฉายา 34 35 35 ตันก็ใส่มาแล้วนะครับเนี่ย 360 นี่ ไม่ใช่ขี้ๆ นะ ไม่ใช่กล้วยแขกแล้วจะแดกง่ายๆ นะเว้ย <laughs> 35 ตันหัวใส่มาแล้วนะ <laughs> รอเลียแล้ว
อยู่นี่ 17 ตันครับ
จานกอบเป่าแต่เฟียงใส่ให้กูว่าแต่รถเต็มเร็ว หาแดกดากมึงเอ้ย แล้วบัดยามนั้นว่าตั้งแต่รถห้างรถบ่ดีเลย เป่าแต่เฟียงให้กูย่านตั้งแต่บ่ได้อันค่าของ หาแดกดากมันก็ได้ เงือดสมองมันหลาย
ว่าแล้วหลาย
โอ้ อันตัดอ้อยย่านตั้งแต่อันบ่เต็มเด้อเดี๋ยวนี้ ทำท่าสลอตัดยอดพุ่นเด้เพิ่น แล้วเบิ่งกูว่าฮากออกมา กูว่ามันมีตั้งแต่ใบ <laughs> จากสับท่อนอยู่ไสกูเคลียร์อยู่ง่วงง่วงกับบ่พอ ก็เอาคาดเคลียร์ออกมา กูว่ามันเคลียร์อันเฟียงมากวางไว้ <laughs> โอ้ย ปานนั้นล่ะสิบอกกูเอาคันละ 50 ตันตะขี้มันแล้วสนอก <laughs> น้ำหนักรวมกูก็บ่ได้จักเทื่อ นี่กูเว้าพื้นมึงแค่มื้อนี่ <laughs> อาจารย์ก๊อฟมึงเบิ่งรถ สิบอกให้บักลูกน้องมึงเบิ่ง อาจารย์เต็บมึงเบิ่งรถบักเต็บว่ะ แล้วเบิ่งสับท่อนกูว่ามันอันท่อนละคาศอกนี่อันใดก็ได้ เบิ่งเขาเปลี่ยนใบมีดเปลี่ยนสับท่อนนู่น โอ้ย บักอย่างเท่พี่น้องเอ้ย คุณ โก้ปานฮาน พ่อข่อยเอ้ย
เฮ็ดเสียวดิ
ฟอร์ด 66 ก็เฮ็ดเอานั่นล่ะ มันบ่เกิดมา มันก็บ่เป็นจังซี่ล่ะ รถไถเนาะ
บ่สีไหม
กะสีก็เฮ็ดเองล่ะ ก็เอามาตั้งแต่โรงงานพุ้นล่ะ เขาเจ้าพ่นให้น่ะ มาแบบนี้เลยเนี่ย รถค่ายนี่เขาเจ้าจัดเต็มนี่ รถอุทัยธานีพุ้นแล้ว อันนี้ครับ 6610 แล่นไปเทียบกันเบิ่งดูกับอันคันนั้น คันนั้นคนซื้อเขาสิซื้อคันใดนี่ ราคาซ้ำกันนี่ แต่คันนั้นรุ่นใหม่กว่าเด้ครับนี่ นี่รุ่นใหม่กว่านี่คันนี้ แต่ว่านี่รุ่นน้อง รุ่นอ้ายครับนี่ โอ้ แต่ว่าระบบเกียร์คล้ายๆกันครับตัวนี้ละ นี่ครับ คล้ายๆกันครับตัวนี้ละครับนี่ อันนั้นมันจักแรงวะ 6610 นี่มันร้อยบ่ายบ่เละบ่ถึงเด้รถอันนี้นะ มัน 80 แรงน่ะมันเพลาเดียว โอ้ย บ่รู้ทำท่าเว้าอันนั้นอันนี้แท้
ใส่เพลาเดียวกันได้เนี่ย ใส่เพลาเดียวดึงกันเนี่ย เอาไหม
อ่ะ แค่นี้แหละครับ พบพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ เปิ้ล Chanall บ๊ายบายครับ